สิ้นสุดการรอคอย ใหม่รถแทรกเตอร์อิเซกิ NTZ Series รุ่น NTZ 227 น้องใหม่มาแรงจากค่ายอิเซกิ ขวัญใจคนใหม่ชาวสวนชาวไร่
สวัสดีครับผมชื่อนายนเรศเสือปะงิ้ว อยู่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกครับ ผมทำอาชีพขับรถไถทำมา10 กว่าปีแล้วครับของอิเซกิก็ดีครับเร็วปั่นเร็วประหยัดในเรื่องเวลาระบบการปั่นตีดินละเอียดดีครับ
รูปทรงกระทัดรัดคล่องตัวเหมาะสำหรับงานสวนงานไร่โดยเฉพาะ โดยน้ำหนักตัวรถ 980 กิโลกรัม เข้าทำงานในร่องสวนร่องไร่ได้ดี ลุยได้ด้วย อิเซกิ NTZ 227
ใช้รอบต่ำได้ 1,500 ถึง 1,700 ได้โอเคดีครับลักษณะโครงสร้างก็คือรูปทรงเหมาะสำหรับการ เข้าร่องอ้อยนี่ครับ
เครื่องยนต์ดีเซล อินไดเร็ค อินเจ็คชั่น 3 สูบ เลือกปรับความเร็วของเกียร์ตามความเหมาะสมได้ถึง 12 สปีด ทำงานได้ไว ช่วยทุ่นเวลา จบงานได้เร็วกว่า มีเวลาพักมากขึ้น พื้นที่คนขับกว้าง นั่งสบาย ไม่อึดอัด ตำแหน่งควบคุมใช้งานง่าย ไม่ยุ่งยาก ถังน้ำมันขนาด 23 ลิตร ใช้งานได้ต่อเนื่อง ชุดควบคุมอุปกรณ์ต่อพ่วงมาตรฐาน แขนยกทั้งสองข้าง สามารถปรับความสูงต่ำของอุปกรณ์ได้ ง่ายต่อการติดตั้ง และปรับตำแหน่งอุปกรณ์ต่อพ่วง ระบบ PTO สามารถปรับเลือกที่ความเร็ว 540 หรือ 750 รอบต่อนาที ตามการใช้งาน มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานบำรุงตออ้อย รวมถึงงานกำจัดวัชพืชในร่องสวน ช่วยลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานคน ลดต้นทุน ทุ่นเวลาการทำงาน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสหรัฐยืนยาวครับ เป็นพนักงานสาธิตของบริษัทสยามอีควิปเมนต์ครับ แรงงานคนหายากครับ ก็เลยต้องหันมาใช้รถเล็กกันครับ ช่วยประหยัดแรงงานคนครับ ในการปั่นลูกหญ้าในร่องอ้อย แล้วก็เข้าสวนมะม่วงครับ ตัวปั่นดินครับ ให้ความรู้สึกก็ดินก็จะละเอียดขึ้นครับ ตัวลูกกลิ้งครับ ไว้ตัดเถาวัลย์นะครับ ที่มันยาวออกมาจากกออ้อยครับทำให้ไม่ค่อยไปพันราวใบมีดครับ ในการเข้าร่องอ้อยเราก็จะมีกาดเป็นตัวเสริมครับกันบังทำให้ไม่เกิดอันตรายต่อคนขับครับ
รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NTZ227 มาพร้อมกับโครงกันใบอ้อย ช่วยป้องกันสิ่งรบกวนภายนอก ช่วยลดการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้
NTZ227 ของอิเซกิครับในการขับขี่ในที่แคบๆครับสามารถเลี้ยววงแคบได้สบายครับ
แรง ปราดเปรียวคล่องตัว ไปได้ทุกที่ แรง ทน คุ้มค่า สู้ได้ทุกงาน งานสวน งานไร่ ต้อง อิเซกิ NTZ227